ดูคอนเสิร์ตที่ฉันชอบอะไรประมาณนี้ครับ ทักทายพี่น้องยามแลงกันละกันครับผม สวัสดีครับอ๋อพี่น้องเขามาแล้ว6คนครับผมผู้ใดเขามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับพี่น้องครับผมใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผมตอนนี้อยู่กับแอดมินบ่าวเบิร์ดนครินทร์เด้อ เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งหน้างานกันแล้วกันครับพี่น้อง พาพี่น้องเลาะเบิ่งหน้างานก่อนครับผมมื้อนี้อยู่ที่วัดศาลาลำดวนครับอำเภอเมืองสระแก้วครับตอนนี้พี่น้องเขาก็มาปูสาดปูเสื่อจนว่าเต็มเดินครับลูกหลานก็มีแห้งใจพี่น้อง อู้นพี่น้อง รถท่านลงหมดอยู่ครับผมได้หมดอีพ่อไอเมียเฮาได้ยับออกแล้วพี่น้องรถสีขยับครับผม สวัสดีพี่อ้อนครับผมสวัสดีจ้าบาเบิร์ดสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับผม บรรยากาศหน้าฮ้าน แบบอบอุ่นแห้งพี่น้องอบอุ่นไรครับผม ตอนนี้รถกำลังเข่าครับผม อีพ่อเมียเขาได้ยับอีกแล้วครับ สวัสดีจ้าสวัสดีครับแชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณมากๆนะครับผม โอ้พี่น้องคุณนะพี่น้องสาดเต็มเดินแล้วพี่น้อง สาดเต็มเดินแล้วครับ แชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณมากๆครับพี่น้อง สวัสดีจ้าสวัสดีครับ นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง ได้ยับออกก่อน ได้ยับรถแล้วพี่น้อง สวัสดีครับอ้ายอยู่ไหนครับอ้ายกำลังมานะครับผม
เด็กน้อยก็เยอะอยู่
นี่พี่น้องบรรยากาศหน้าฮ้านครับผมงานฟรีหรืองานบัตรงานฟรีครับงานฟรีเด้อพี่น้องมาเด้อครับผมวัดศาลาลำดวนครับกำลังไปค่ะตามมานะครับผมฝากว่าปูสาดปูเสือเด้อครับผมตอนนี้พื้นที่ยังมีบ้างครับผมหน้าฮ้านครับผม โอ้อีแม่เพิ่นนอนแล้วพี่น้อง โอ้ยพี่น้องบรรยากาศหน้าฮ้านตอนนี้อบอุ่นหลายพี่น้องคือจังเพิ่นมาแคมปิ้งเนี่ยพี่น้องมีโต๊ะมีนอมีโต๊ะหน่อยโต๊ะหยังพี่น้อง เอาเบิ่งครับผมมื้อนี้ รับรองว่ามวนแท้แน่นอนครับผมกับ คอนเสิร์ตลำเนืองต่อก่อนทำนองขอนแก่นครับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับพี่น้องเดินทางมาหอดจอดถึงละเด้อพี่น้องวัดศาลาลำดวนครับอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วครับผมปุณะพี่น้อง หน้าฮ้านเฮาตอนนี้กา เต็มหน้าฮ้านแล้วพี่น้อง สอน FC เสียงวิหคที่สระแก้วสวัสดีแม่อ้อนครับผม พี่น้องหลายแห้งครับแม่ตอนนี้ สวัสดีจ้าแม่สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับผมคิดฮอดนาฮานได้เนาะมาเด้อครับพี่อ่อนไลฟ์สดหรือเปล่าครับวันนี้ไม่มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับผมสวัสดีจ้าน้องเบิร์ดสวัสดีครับผมสวัสดีค่ะลูกแอดสวัสดีครับผมสวัสดีค่ะบาเบิร์ดมีกลุ่มปิดบอวันนี้ไม่มีกลุ่มปิดนะครับผมไลฟ์สดหรือเปล่าครับวันนี้ไม่มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับแต่ว่าอีพ่ออีแม่เฮาอาจจะติดตามหรือว่าอาจจะได้เห็นไลฟ์สดนะครับผมจากสมาชิกในวงนะครับผมอาจจะ เพื่อนอาจจะไล่ให้พี่น้องในเบิ้งกันเด้อครับผมแต่ว่ามื้อนี้ครับผมหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรไม่มีกลุ่มปิดนะครับผม บ่าวเบิร์ดก็อยากไล่ให้พี่น้องเบิ้งอยู่ครับผมแต่ว่า เวลาบ่มีครับผมเพราะว่าทั้งเต้นพี่น้องบักลากับทั้งเต้นทั้งเฮ็ดอย่างไรอย่างครับผมเลยบ่มีเวลาไลฟ์สดเด้อครับผมคิดถึงเสียงวิหคมากๆขอบคุณนะครับผม ไล่ให้เบิ้งนะครับน้องเบิร์ดคิดถึงแอดมินครับสวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่สุขุสุขคนครับเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเลาะเบิ้งครับผมตอนนี้นะฮานเฮากำลังคึกคักพี่น้องอีพ่อแม่เฮากำลังเอาสาดโอเสื้อออกมาปูเนาะพี่น้อง คืนนี้น่าจะเต็มเดินครับผม ป้าพี่น้องเบิ่งสะออนหญ้าผมเป็นตะนอนเกียกดีให้ วันนี้แสดงอยู่ที่ไหนครับวันนี้อยู่ที่อำเภอเมืองสระแก้วนะครับวัดศาลาลำดวนครับผมซีมีไผใจดีไรเบิ่งบ่เนาะโปรดติดตามนะครับผมอาจจะ มีผู้ใดผู้หนึ่งก็ได้พี่น้องไล่ให้พี่น้องได้เบิ่งกันเด้อครับผมฝากติดตามเด้อครับผมฝากเพจนะครับผมฝากเพจศิลปินฝากเพจแดนเซอร์ทุกๆชีวิต วันนี้ออกบอกใจแทนได้ไหมบอบเบิร์ดได้ครับผมได้ครับแชร์ให้เราจ้าขอบคุณนะครับผม ป้าพี่น้องปุ่นนะ สอนไลฟ์พี่น้อง นั่งเตรียมทานวันนี้บรรยากาศดีมากครับผมบรรยากาศแบบร่มเย็นๆพี่น้อง feel แบบว่ามาแคมปิ้งแคมป์ยังไงพี่น้องปุ่นนะ แชร์แล้วจ้าขอบคุณนะครับผมพูดนะพี่น้องสายแม่สาย